คุณเคยสงสัยไหมว่าทุกชีวิตมีค่าเพราะอะไร ทำไมเราถึงยังเดินต่อไปแม้บางวันเหมือนทุกอย่างจะพังทลาย ทำไมหัวใจของเราถึงเต้นแม้เรารู้สึกเหนื่อยล้า วันนี้ฉันอยากพาคุณมาฟังเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวที่ลึกซึ้งที่สุด เรื่องราวที่จะทำให้คุณเข้าใจว่า ชีวิตของคุณมีค่าเพราะทุกลมหายใจทุกความรักทุกความเจ็บปวดทุกความหวังและทุกความฝันของคุณ คุณพร้อมจะหยุดนิ้วฟังไหม พร้อมที่จะให้หัวใจได้สัมผัสความจริงของชีวิตอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ถ้าคุณพร้อม ฟังจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่า ชีวิตของคุณมีค่ามากกว่าที่เคยคิด ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกมีพลังมีความหวังและอยากเก็บเรื่องราวนี้ไว้ในใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา เพราะทุกการสนับสนุนของคุณ คือแรงผลักดันให้เรื่องราวดีๆแบบนี้ไปถึงคนอื่นๆ ช่วยให้หัวใจของใครหลายคนได้หยุดฟัง และรู้ว่าชีวิตของเขามีค่า
สุดท้ายแล้วชีวิตเรามีค่าเพราะอะไรฉันเคยถามตัวเองคำถามนี้หลายครั้งในวันที่เหนื่อยล้าและท้อแท้ในวันที่รู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะพังทลายและไม่มีความหมายฉันเคยคิดว่าชีวิตอาจเป็นเพียงความว่างเปล่าที่เราต้องเดินไปวันต่อวันแต่เมื่อฉันหยุดและฟังเสียงหัวใจของตัวเองฟังลมหายใจฟังความคิดฟังความรู้สึกภายในฉันก็เริ่มเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นว่าความมีค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คนอื่นมองไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จที่เห็นได้ด้วยตา แต่ชีวิตมีค่าเพราะมันเป็นของเราเพราะมันเป็นสิ่งที่เราได้สัมผัสและได้มีประสบการณ์ ชีวิตมีค่าเพราะเราได้รักเราได้รู้จักความรักในหลายรูปแบบเราได้รักตัวเองก่อนที่จะรักใครเราได้รักครอบครัวเพื่อนและผู้คนรอบตัวบางครั้งความรักก็ไม่ได้มาพร้อมความสุขเสมอไปบางครั้งมันมาพร้อมความเจ็บปวดความสูญเสียและความผิดหวังแต่ทุกครั้งที่เรารู้สึกรักหรือถูกรักเราได้สัมผัสกับความจริงแท้ของความรู้สึกมนุษย์ เราได้รู้สึกถึงความอบอุ่นความผูกพันและความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆ
ชีวิตเรามีค่าเพราะเราได้เรียนรู้การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือในตำราแต่การเรียนรู้เกิดขึ้นทุกวันจากทุกประสบการณ์ทุกความผิดพลาดทุกความสำเร็จทุกความเจ็บปวดทุกการพลัดพรากทุกรอยยิ้มทุกน้ำตาทุกการให้อภัยทุกการก้าวผ่านความกลัวเราเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ยุติธรรมแต่เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองต่อชีวิตได้เราเรียนรู้ว่าทุกความพยายามทุกการต่อสู้ทุกการฝ่าฟันอุปสรรคทำให้เราแข็งแรงขึ้นทำให้เราเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ชีวิตมีค่าเพราะเราได้สร้างความหมายเราอาจไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้แต่เราสามารถเลือกวิธีมองอดีต และเรียนรู้จากมันเราอาจไม่รู้อนาคตแต่เราสามารถสร้างปัจจุบันให้มีความหมาย และมีคุณค่าได้ทุกคำพูดทุกการกระทำทุกความคิดทุกการตัดสินใจของเราคือการสร้างโลกของเราเองคือการสร้างรอยทางของชีวิตที่ไม่เหมือนใครและรอยทางนี้มีค่าเพราะมันคือของเรา ชีวิตมีค่าเพราะเรามีโอกาสได้ให้อภัยการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมทุกอย่างหรือยอมรับสิ่งที่ผิดแต่การให้อภัยคือการปล่อยวางความเจ็บปวด และความโกรธที่เกาะกุมใจเราการให้อภัยทำให้เรามีอิสระทำให้ใจเราเบาสบายขึ้นทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยความโกรธ และความทุกข์แต่สามารถเต็มไปด้วยความสงบและความรัก ชีวิตมีค่าเพราะเราได้ฝันเราได้ตั้งเป้าหมายเราได้มีความหวังและแรงบันดาลใจเราได้จินตนาการถึงชีวิตที่ดีกว่า และพยายามเดินไปข้างหน้าแม้บางครั้งฝันจะไกล และดูเหมือนไม่เป็นไปได้แต่การได้ฝันการได้หวังทำให้เราไม่หยุดนิ่งทำให้เราไม่ยอมแพ้ และทำให้เราได้ค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ในใจเรา ชีวิตมีค่าเพราะเราได้แบ่งปันการแบ่งปันไม่ได้หมายถึงเพียงการให้สิ่งของหรือเงินทองแต่หมายถึงการแบ่งปันความรักความเข้าใจความเห็นใจการยื่นมือให้ผู้อื่นการอยู่เคียงข้างคนที่ต้องการเราการแบ่งปันทำให้เราเชื่อมโยงกับคนรอบข้างทำให้เราเข้าใจความหมายของความเป็นมนุษย์ และทำให้เราเห็นว่าชีวิตไม่ได้มีค่าเพราะเราอยู่คนเดียวแต่มีค่าเพราะเราสามารถสัมผัส และเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้ ชีวิตมีค่าเพราะเราได้ยืนหยัดการเผชิญหน้ากับความยากลำบากความท้าทาย และความไม่แน่นอนของชีวิตไม่ได้ง่ายเลยแต่การที่เรายังลุกขึ้นยืนการที่เรายังเดินต่อการที่เรายังต่อสู้แม้จะเหน็ดเหนื่อย และเจ็บปวดแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งภายในตัวเราแสดงให้เห็นว่าเรามีคุณค่าเพราะเราสามารถฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างและยังคงอยู่ ชีวิตมีค่าเพราะเราได้เห็นความงดงามรอบตัวบางครั้งความงดงามไม่ได้อยู่ที่สิ่งใหญ่โต หรือสำคัญแต่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆในรอยยิ้มของเด็กในเสียงหัวเราะของเพื่อนในความเงียบสงบของธรรมชาติในความอบอุ่นของแสงแดดยามเช้าในกลิ่นฝนหลังพายุ ในความรักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนชีวิตมีค่าเพราะเราได้สัมผัสความงดงามเหล่านี้ ชีวิตมีค่าเพราะเราได้เป็นตัวของตัวเอง การได้ยอมรับตัวเองไม่ว่าในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตการได้เห็นคุณค่าในตัวเองการเข้าใจจุดแข็ง และจุดอ่อนการให้อภัยตัวเองเมื่อผิดพลาดการรักตัวเองในทุกช่วงเวลาทำให้ชีวิตของเรามีค่าเพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่จำเป็นต้องเป็นของเรา และการเป็นของเราอย่างแท้จริงคือสิ่งที่มีค่าที่สุด
ชีวิตมีค่าเพราะเรามีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงเราอาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในโลกแต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงทัศนคติเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและวิธีมองโลกเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับผู้อื่นและการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เราเติบโตทำให้เราเข้าใจโลก และชีวิตมากขึ้นและทำให้ชีวิตของเรามีค่าอย่างแท้จริง ชีวิตมีค่าเพราะเรามีความหวังแม้ในวันที่มืดมิดที่สุดแม้ในวันที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดแม้ในวันที่เหมือนจะไม่มีทางออกความหวังยังคงเป็นแสงเล็กๆที่ทำให้เราเดินต่อไปเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรายังลุกขึ้นเป็นพลังที่ทำให้เราเชื่อว่าพรุ่งนี้อาจดีกว่าวันนี้ความหวังทำให้ชีวิตของเรามีค่าเพราะมันคือสิ่งที่ไม่ใครสามารถพรากไปจากเราได้ สุดท้ายแล้วชีวิตเรามีค่าเพราะมันคือของเราเพราะมันเต็มไปด้วยประสบการณ์ความรักการเรียนรู้การให้อภัยการฝันการแบ่งปันการยืนหยัดความงดงามการเป็นตัวเองการเปลี่ยนแปลง และความหวังชีวิตมีค่าเพราะเราเป็นผู้สร้างและผู้กำหนดความหมายของมันเองชีวิตมีค่าเพราะเราได้มีชีวิต และเมื่อเราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตนี้เราจะไม่ปล่อยให้มันผ่านไปอย่างไร้ค่าเราจะใช้ทุกลมหายใจทุกความคิดทุกการกระทำให้มีความหมายเราจะรักตัวเองและผู้อื่นเราจะเรียนรู้และเติบโตเราจะให้และแบ่งปันเราจะฝันและสร้างความหวังและเราจะยืนหยัดในทุกความท้าทายและทุกความเจ็บปวดเราจะเห็นความงดงามในทุกสิ่งรอบตัวและเราจะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เพราะชีวิตมีค่าเพราะมันเป็นของเราและเพราะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถสัมผัสรักและเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตของเรามีค่าเพราะทุกลมหายใจที่เราหายใจเข้าและออกทุกวินาทีที่หัวใจเต้นเป็นสัญญาณว่าชีวิตยังคงอยู่แม้บางครั้งเราจะเหน็ดเหนื่อยจะท้อแท้จะรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวไร้ความหมายแต่การได้หายใจและได้สัมผัสกับโลกใบนี้ยังคงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราควรให้ค่าการมีชีวิตคือโอกาสให้เราได้เห็นได้ฟังได้สัมผัสและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่มีวันสิ้นสุดโลกใบนี้เต็มไปด้วยความงดงามที่รอให้เราค้นพบแม้เพียงรอยยิ้มของเด็กน้อยแม้เพียงแสงแดดอ่อนๆยามเช้าแม้เพียงเสียงนกร้องไพเราะในฤดูใบไม้ผลิทุกสิ่งล้วนเป็นของขวัญที่ทำให้ชีวิตของเรามีค่า
ชีวิตของเรามีค่าเพราะความรักความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้หัวใจเราอบอุ่น และเต็มไปด้วยความหมายเราอาจไม่สมบูรณ์แบบเราอาจมีข้อผิดพลาดแต่ความรักทำให้เราเข้าใจว่าความเป็นมนุษย์นั้นสวยงามเพราะเรารู้จักรักเรารู้จักให้ และเรารู้จักยอมรับความรักที่มอบให้เราความรักไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับแต่เพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงการให้และการเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผู้อื่นความรักทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองแม้ในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอที่สุด ชีวิตของเรามีค่าเพราะความเจ็บปวดความเจ็บปวดไม่ได้ทำให้ชีวิตไร้ค่าแต่กลับทำให้ชีวิตลึกซึ้ง และมีความหมายยิ่งขึ้นการเจ็บปวดทำให้เราเห็นคุณค่าของความสุขการสูญเสียทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีการผิดหวังทำให้เราเข้มแข็ง และเติบโตการเจ็บปวดสอนให้เราเข้าใจคนอื่นและโลกใบนี้มากขึ้น มันเป็นครูที่เงียบแต่ทรงพลังที่ทำให้หัวใจเราแข็งแรงและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน
ชีวิตของเรามีค่าเพราะการเรียนรู้การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนแต่เกิดขึ้นทุกวันจากประสบการณ์ที่เราสัมผัสทุกความผิดพลาดทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวทุกความเข้าใจผิดทุกการยอมรับผิดทุกความพยายามที่เราใส่ลงไปในชีวิตล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่าการเรียนรู้ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นทำให้เรารู้จักผู้อื่นมากขึ้นทำให้เรามีปัญญาและเข้าใจโลกใบนี้ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ชีวิตของเรามีค่าเพราะการให้อภัยการให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นการปล่อยวางความเจ็บปวดและความโกรธที่เกาะกุมหัวใจเราการให้อภัยทำให้ใจเราเบาสบายขึ้นการให้อภัยทำให้เรามีอิสระเราไม่ต้องแบกความทุกข์และความโกรธที่ไม่จำเป็นเราได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้จำเป็นต้องเต็มไปด้วยความเกลียดชังแต่สามารถเต็มไปด้วยความสงบและความรัก ชีวิตของเรามีค่าเพราะความฝันและความหวังการฝันคือแรงผลักดันที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่งการมีความหวังทำให้เราเดินต่อไปแม้ในวันที่มืดมิดที่สุดแม้ในวันที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดแม้ในวันที่เหมือนจะไม่มีทางออกความฝันและความหวังเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้ชีวิตของเรามีค่าเพราะมันทำให้เรายังมองเห็นแสงสว่างแม้ในความมืดมิด ชีวิตของเรามีค่าเพราะความงดงามที่รอบตัวความงดงามไม่ได้อยู่ที่สิ่งใหญ่โตเสมอไปแต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆรอบตัวเราในรอยยิ้มของคนแปลกหน้าที่ผ่านมาในชีวิตเราในเสียงน้ำไหลในลมที่พัดผ่านในแสงแดดอ่อนๆยามเช้าในกลิ่นดินหลังฝนตกในความเงียบสงบของธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ทำให้เราตระหนักว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือสมบูรณ์แบบเพื่อให้มีค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะความกล้าหาญการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวการกล้าที่จะตัดสินใจการกล้า ที่จะยืนหยัดแม้จะเหน็ดเหนื่อยและอ่อนแรงการกล้าหาญไม่ได้หมายถึงไม่มีความกลัวแต่หมายถึงการเลือก ที่จะไม่ให้ความกลัวมาหยุดชีวิตเราการกล้าหาญทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองและทำให้ชีวิตของเรามีค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะความเป็นตัวของตัวเองการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงการรักตัวเองแม้ในวันที่ผิดพลาดการเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองการให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดสามารถพรากคุณค่าของเราไปได้ ชีวิตของเรามีค่าเพราะการสร้างความหมายเราอาจไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้แต่เราสามารถเลือกที่จะให้ความหมายกับมันได้เราอาจไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เราสามารถเลือกสร้างปัจจุบันให้มีค่าและมีความหมายได้ทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำทุกการตัดสินใจคือการสร้างโลกของเราเอง ชีวิตของเรามีค่าเพราะความเชื่อและศรัทธาไม่ว่าจะเป็นศรัทธาต่อชีวิตศรัทธาต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ศรัทธาต่อความดีศรัทธาต่อความรักหรือศรัทธาต่อความหวังศรัทธาทำให้เรามีพลังที่จะเดินต่อศรัทธาทำให้เรามั่นคงแม้ในวันที่ลมพายุโหมกระหน่ำศรัทธาทำให้เรามองเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเอง
ชีวิตของเรามีค่าเพราะการเติบโตเราไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่เฉยๆแต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้เติบโตและพัฒนาเราเติบโตจากความผิดพลาดเติบโตจากความเจ็บปวดเติบโตจากความรักเติบโตจากความฝันทุกการเติบโตทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีคุณค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะการเชื่อมโยงเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้เราเชื่อมโยงกับคนอื่นเราเชื่อมโยงกับธรรมชาติเราเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเห็น และสัมผัสการเชื่อมโยงทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตของเรามีค่าเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา ชีวิตของเรามีค่าเพราะความทรงจำความทรงจำไม่ว่า จะเป็นความสุขความเจ็บปวดความรักความสูญเสียทุกความทรงจำทำให้เราเป็นเราในวันนี้ความทรงจำทำให้เราเรียนรู้ และเติบโตความทรงจำทำให้ชีวิตของเรามีความลึกซึ้งและมีความหมาย ชีวิตของเรามีค่าเพราะการเป็นส่วนหนึ่งของผู้อื่นการให้กำลังใจการช่วยเหลือการอยู่เคียงข้างคนที่ต้องการเราการแบ่งปันความรัก และความเข้าใจทำให้เราตระหนักว่าชีวิตของเราไม่ได้มีค่าเพียงเพราะเราอยู่คนเดียวแต่มีค่าเพราะเรามีผลกระทบต่อชีวิตของผู้อื่น
ชีวิตของเรามีค่าเพราะการได้เลือกการได้เลือกทางเดินการได้เลือกคิดการได้เลือกทำการเลือกเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเพราะการเลือกคือการสร้างความหมายให้ชีวิตของเราเองเราอาจผิดพลาดแต่การได้เลือกทำให้เรามีอิสระและคุณค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะความสงบและความเงียบการได้หยุดพักการได้ฟังเสียงหัวใจการได้ฟังลมหายใจการได้อยู่กับตัวเองทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตการได้เงียบทำให้เราเห็นสิ่งที่สำคัญและทำให้ใจเราแข็งแรง ชีวิตของเรามีค่าเพราะความงดงามของความไม่สมบูรณ์แบบทุกความไม่สมบูรณ์ทุกรอยแผลทุกความผิดพลาดทุกความไม่สมดุลล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีเอกลักษณ์และความงดงามเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์เพื่อมีค่าแต่จำเป็นต้องเป็นของเรา ชีวิตของเรามีค่าเพราะการให้อภัยตัวเองและผู้อื่นการให้อภัยไม่เพียงทำให้เรามีความสงบแต่ทำให้เราเข้าใจและรักชีวิตมากขึ้นการให้อภัยทำให้เรามีความเข้มแข็งและความอ่อนโยนไปพร้อมกัน ชีวิตของเรามีค่าเพราะความหวังแม้ในวันที่มืดมิดที่สุดความหวังยังคงเป็นแสงเล็กๆที่นำทางเราความหวังทำให้เราไม่ยอมแพ้ความหวังทำให้ชีวิตของเรามีค่าแม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนไร้ความหมาย ชีวิตของเรามีค่าเพราะเรามีเวลาเรามีเวลาให้หัวใจได้รักให้จิตใจได้เรียนรู้ให้ร่างกายได้สัมผัสให้ความคิดได้เติบโตให้ความฝันได้เบ่งบานเวลาเป็นของขวัญที่ไม่สามารถซื้อได้แต่สามารถใช้ให้ชีวิตของเรามีค่าได้ทุกวัน ชีวิตของเรามีค่าเพราะทุกลมหายใจทุกความคิดทุกความรู้สึกทุกการกระทำทุกการเรียนรู้ทุกความรักทุกความเจ็บปวดทุกความฝันทุกความหวังทุกความงดงามทุกการให้อภัยทุกความกล้าทุกการเติบโตทุกความสงบทุกความเชื่อทุกความเชื่อมโยงทุกความทรงจำทุกการเลือกทุกรอยยิ้มทุกน้ำตาทุกรอยแผลทุกการได้เป็นตัวเองทุกสิ่งเหล่านี้รวมกันสร้างชีวิตของเราที่ มีค่าและมีความหมาย สุดท้ายแล้วชีวิตของเรามีค่าเพราะมันเป็นชีวิตของเราเองไม่มีใครสามารถเอาความหมายหรือคุณค่าของมันไปจากเราได้เราเป็นผู้กำหนดเราเป็นผู้สร้างและเราคือผู้สัมผัสความงดงามและความหมายของชีวิตทุกช่วงเวลาเรามีค่าเพราะเราอยู่เรามีค่าเพราะเราเรียนรู้เรามีค่าเพราะเราได้รักเรามีค่า เพราะเราได้ให้เรามีค่าเพราะเราได้ฝันเรามีค่าเพราะเราได้เติบโตเรามีค่าเพราะเราได้เป็นตัวของตัวเองและเรามีค่าเพราะเรายังมีความหวัง ชีวิตของเรามีค่าเพราะเราได้ตื่นขึ้นในทุกเช้าแม้บางวันเราจะเหนื่อยล้าและอยากหลับต่อแต่การได้เปิดตาเห็นแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างการได้ยินเสียงนกร้องในยามเช้าการได้สัมผัสอากาศที่เย็นสบายหรือร้อนอบอ้าวตามฤดูกาลทุกสิ่งเล็กๆเหล่านี้คือความมหัศจรรย์ที่ทำให้เราตระหนักว่าชีวิตยังคงดำเนินอยู่และเรายังมีโอกาสได้ใช้ชีวิตต่อไป การได้เริ่มวันใหม่แม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนคือสิ่งที่มีค่าและควรขอบคุณ
ชีวิตของเรามีค่าเพราะเรามีความรู้สึกการได้รู้สึกความสุขความเศร้าความเจ็บปวดความตื่นเต้นความกลัวความรักความอาลัยความโกรธทุกความรู้สึกคือเครื่องมือที่ทำให้เราตระหนักถึงความเป็นมนุษย์เราอาจไม่สามารถเลือกเกิดมาให้ไม่มีความเจ็บปวดแต่เราเลือกที่จะสัมผัสความรู้สึกนั้นและเรียนรู้จากมันได้ความรู้สึกทำให้เรามีชีวิต และทำให้ชีวิตของเรามีค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะความทรงจำแม้บางความทรงจำ จะเป็นเรื่องเจ็บปวดแต่ทุกความทรงจำล้วนสอนให้เราเติบโตและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ความทรงจำทำให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเคยสูญเสียทำให้เรารู้จักคุณค่าของความรัก และความสัมพันธ์ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และทำให้เราเห็นว่าชีวิตมีค่าเพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราได้สัมผัส ชีวิตของเรามีค่าเพราะเราได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมความผิดหรือความเจ็บปวดแต่เป็นการปล่อยวาง และไม่ให้ความโกรธหรือความเสียใจมาครอบงำใจเราการให้อภัยทำให้เราเป็นอิสระทำให้ใจเราเบาสบายขึ้น และทำให้เราเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเอง และผู้อื่นการให้อภัยทำให้เรารักชีวิตมากขึ้น
ชีวิตของเรามีค่าเพราะความฝันและความหวังความฝันทำให้เรามีเป้าหมาย ความหวังทำให้เรามีกำลังใจแม้ในวันที่มืดมิดที่สุดการมีความฝันไม่ได้หมายความว่าเราต้องประสบความสำเร็จในทุกเรื่องแต่หมายถึงการได้มองเห็นความเป็นไปได้การได้คิดการได้วางแผนและการได้เชื่อว่าชีวิตสามารถดีขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้ความฝันและความหวังทำให้ชีวิตของเรามีค่า เพราะมันทำให้เรายังมองเห็นแสงสว่างแม้ในความมืด ชีวิตของเรามีค่าเพราะความงดงามรอบตัวเราอาจไม่ได้สังเกตทุกวันแต่ถ้าเราหยุดและมองเราจะเห็นความงดงามในรอยยิ้มของเด็กเล็กในดอกไม้ที่บานเต็มสวนในแสงอาทิตย์ยามเช้าในสายฝนที่ตกโปรยปรายในลมพัดที่พัดใบไม้ไหวในคลื่นทะเลที่ซัดฝั่งทุกสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือสมบูรณ์แบบเพื่อให้มีค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะการได้รักและได้รับรักความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครอง หรือการเป็นเจ้าของแต่หมายถึงการเข้าใจการเห็นคุณค่าในกันและกันการยอมรับข้อผิดพลาดของกันและกันการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาความรักทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมายความรักทำให้ชีวิตของเรามีค่า
ชีวิตของเรามีค่าเพราะความกล้าหาญการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวการกล้าที่จะตัดสินใจการกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าแม้ไม่แน่ใจในผลลัพธ์การกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าเราไม่กลัวแต่หมายถึงการเลือกที่จะไม่ให้ความกลัวมาหยุดชีวิตเราความกล้าหาญทำให้เรามีคุณค่า และทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย ชีวิตของเรามีค่าเพราะการเติบโตทุกความผิดพลาดทุกความล้มเหลวทุกความเจ็บปวดทุกความสุขทุกความสำเร็จทุกการเรียนรู้ทุกการฝ่าฟันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตการเติบโตทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นการเติบโตทำให้ชีวิตของเรามีค่าเพราะมันแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความสามารถในการปรับตัวของเรา ชีวิตของเรามีค่าเพราะการได้เป็นตัวของตัวเองการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงการรักตัวเองแม้ในวันที่อ่อนแอการเข้าใจจุดแข็ง และจุดอ่อนของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่มีสิ่งใดสามารถพรากคุณค่าของเราไปได้ชีวิตมีค่าเพราะเราไม่ต้องเลียนแบบใคร และเราไม่ต้องอยู่เพื่อผู้อื่นแต่เราอยู่เพื่อเราเอง
ชีวิตของเรามีค่าเพราะการได้แบ่งปันการแบ่งปันไม่ได้หมายถึงเพียงสิ่งของแต่หมายถึงการแบ่งปันเวลาความเข้าใจความรักความเห็นใจการอยู่เคียงข้างคนที่ต้องการเราการแบ่งปันทำให้เราเชื่อมโยงกับผู้อื่นและทำให้ชีวิตของเรามีค่าการเห็นคนอื่นมีความสุขเพราะเรามีส่วนร่วมทำให้หัวใจเราเต็มไปด้วยความอบอุ่น ชีวิตของเรามีค่าเพราะความสงบและความเงียบการได้หยุดพักการได้อยู่กับตัวเองการได้ฟังเสียงหัวใจและลมหายใจของตัวเองทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตการเงียบทำให้เราสงบทำให้เรามองเห็นสิ่งที่สำคัญและทำให้ใจเราแข็งแรง ชีวิตของเรามีค่าเพราะทุกความทรงจำทุกความรักทุกความฝันทุกความหวังทุกความเจ็บปวดทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวทุกการเลือกทุกการให้อภัยทุกความกล้าทุกความงดงามทุกการเติบโตทุกความเชื่อมโยงทุกความสงบทุกความเป็นตัวเองทุกสิ่งเหล่านี้รวมกันสร้างชีวิตของเราที่มีค่าและมีความหมาย
ชีวิตของเรามีค่าเพราะทุกเรื่องราวทุกช่วงเวลาทุกลมหายใจทุกความรู้สึกทุกการกระทำทุกความคิดทุกความฝันทุกความหวังทุกความรักทุกความเสียสละทุกความสงบทุกการเติบโตทุกความเชื่อมโยงทุกความกล้าทุกการให้อภัยทุกความงดงามทุกการเป็นตัวเองทุกความทรงจำทุกสิ่งเหล่านี้คือเหตุผลว่าทำไมชีวิตของเราถึงมีค่า สุดท้ายแล้วชีวิตของเรามีค่าเพราะมันคือของเราเองไม่มีใครสามารถเอาคุณค่าหรือความหมายของมันไปจากเราได้เราเป็นผู้กำหนดเราเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้สัมผัสความงดงามและความหมายของชีวิตทุกช่วงเวลาเรามีค่าเพราะเราอยู่เรามีค่าเพราะเราเรียนรู้เรามีค่าเพราะเราได้รักเรามีค่าเพราะเราได้ให้เรามีค่าเพราะเราได้ฝันเรามีค่าเพราะเราได้เติบโตเรามีค่าเพราะ เราได้เป็นตัวของตัวเอง และเรามีค่าเพราะเรายังมีความหวัง
ชีวิตของเรามีค่าเพราะมันสอนให้เราเห็นความจริงว่าทุกลมหายใจทุกความคิดทุกความรู้สึกทุกการกระทำทุกความรักทุกความเจ็บปวดทุกความฝันทุกความหวังทุกความงดงามทุกการให้อภัยทุกความกล้าทุกการเติบโตทุกความสงบทุกความเชื่อมโยงทุกความทรงจำทุกสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตและมีคุณค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะทุกลมหายใจที่เราหายใจเข้าและออกทุกวินาทีที่หัวใจเต้นเป็นเครื่องเตือนว่าชีวิตยังคงดำเนินอยู่แม้บางวันเราจะรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้ หรือสิ้นหวังแต่การได้หายใจและสัมผัสโลกใบนี้ยังคงเป็นสิ่งมหัศจรรย์การได้เห็นแสงแดดยามเช้าสัมผัสสายลมพัดผ่านผิวการได้ยินเสียงนกร้องหรือเสียงฝนตกพรำๆเป็นสิ่งเตือนใจว่าเรายังอยู่และมีโอกาสใช้ชีวิตต่อไป ชีวิตของเรามีค่าเพราะเราได้รู้สึกทุกความรู้สึกไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าเจ็บปวดหรืออิ่มเอมเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ การได้รู้สึกโกรธความเสียใจความหวาดกลัวความรักหรือความอาลัยทำให้เราตระหนักว่าเรายังมีหัวใจและจิตใจที่มีชีวิตการรู้สึกทำให้เราสัมผัสโลก และเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้
ชีวิตของเรามีค่าเพราะเราได้เรียนรู้การเรียนรู้ไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือหรือเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากทุกประสบการณ์ที่เราสัมผัสทุกความผิดพลาดทุกความเจ็บปวดทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวทุกรอยยิ้ม และน้ำตาทุกการตัดสินใจทุกบทเรียนที่ชีวิตมอบให้การเรียนรู้ทำให้เราเติบโตและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ชีวิตของเรามีค่าเพราะเราได้รักและได้รับรักความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครองแต่หมายถึงการให้การเข้าใจ และการยอมรับความรักทำให้เรารู้สึกอบอุ่น และเต็มไปด้วยความหมายการรักใครสักคนการได้รับความรักจากผู้อื่นทำให้เราตระหนักว่าชีวิตมีค่าเพราะเราสามารถสัมผัสความงดงามของความสัมพันธ์ ชีวิตของเรามีค่าเพราะความเจ็บปวดแม้ความเจ็บปวดจะทำให้หัวใจแตกสลายหรือทำให้เรารู้สึกท้อแท้แต่ความเจ็บปวดสอนให้เราเข้มแข็ง และเข้าใจความสุขมากขึ้นการสูญเสียทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีการผิดหวังทำให้เราเรียนรู้การยอมรับ และเติบโตความเจ็บปวดคือครูที่ทรงพลังที่สุดที่ทำให้ชีวิตของเรามีค่า
ชีวิตของเรามีค่าเพราะความงดงามรอบตัวแม้สิ่งเล็กๆที่มองข้ามไปทุกวันเช่นรอยยิ้มของเด็กน้อยดอกไม้ที่บานเต็มสวนแสงแดดยามเช้าสายฝนที่โปรยปรายลมพัดที่พัดใบไม้ไหวคลื่นทะเลที่ซัดฝั่งความงดงามเหล่านี้ทำให้เราตระหนักว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือสมบูรณ์แบบเพื่อให้มีค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะการเติบโตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และเติบโตไม่ว่าจะจากความผิดพลาดความเจ็บปวดหรือความสุขการเติบโตทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นและเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นทุกบทเรียนที่เราผ่านทำให้ชีวิตของเรามีค่า ชีวิตของเรามีค่าเพราะความกล้าหาญการกล้าที่จะเผชิญความกลัวการกล้า ที่จะยืนหยัดแม้เหน็ดเหนื่อยการกล้าที่จะลุกขึ้นแม้ล้มลงการกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัวแต่คือการเลือก ที่จะไม่ให้ความกลัวหยุดเราการกล้าหาญทำให้เรามีคุณค่าและทำให้ชีวิตมีความหมาย ชีวิตของเรามีค่าเพราะการเป็นตัวของตัวเองการรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงการเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนการให้อภัยตัวเองเมื่อ